สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Novio ตัวละครที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเป็น support ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้น Novio เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Novio นั้นเป็นตัวละครประเภท support ประจำธาตุไฟครับ โดดเด่นตรงที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ และการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ เพราะว่าสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ทั้ง Active Skill Chain Combo แล้วก็ Equipment Skill กันเลยทีเดียวละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Novio ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่า skill กดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 220% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Novio และมอบโล่อีกเป็นจำนวน 90% ของ HP สูงสุดของ Novio ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งในขณะที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้นะครับ หาก HP ของทีมเต็มอยู่ การฟื้นฟูพลังชีวิตส่วนเกินนั้นนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่ยืนอยู่บริเวณโดยรอบในระยะ 2 ช่องกระเบื้อง โดยการสร้างความเสียหายนี้เนี่ยก็ยังเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับภายใน turn ที่กดใช้งาน Active Skill นี้ หากเข้าสู่โหมด Aurora Time นะครับโล่ที่เรามีอยู่นั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังชีวิตครับ มาดูในส่วนของ Chain Combo กันบ้างนะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 5 ช่องไปจนถึง 13 ช่อง ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 120% damage ไปจนถึง 145% damage ไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 140% damage ไปจนถึง 180% damage ของพลังโจมตีพื้นฐานตามลำดับ โดยในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 จะทำให้เรานั้นสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Novio ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 บวกอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 5 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 6 นะครับ จะทำให้ Active Skill นั้นสามารถที่จะเพิ่มโล่นะครับให้กับทีมเนี่ยได้สูงสุดได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 30% ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Novio ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill ก็คือหาก HP ของทีมไม่เต็มนะครับ เอฟเฟกต์การโจมตีปกติของ Novio เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตแทน เป็นจำนวน 25% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Novio ครับ แต่ในขณะเดียวกันหาก HP ของทีมเต็มนะครับ Novio เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีแบบปกติ และการโจมตีด้วย Chain Combo เนี่ยรุนแรงขึ้นไปอีกเป็น 10%ด้วยกัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หากในขณะที่ทำการสร้างความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ หรือว่าการโจมตีด้วย Chain Combo หากในขณะนั้นนะครับมีโล่อยู่เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก เป็นจำนวน 25% กันเลยทีเดียวละครับ เอาละครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Novio ไปแล้วนะครับ เรามาดูจุดเด่นจุดด้อยของตัวละครนี้กันครับ โดยในส่วนของจุดเด่นนั้นแน่นอนละครับว่าความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นดีมากๆเลยครับ ทั้งในส่วนของ Active Skill Chain Combo รวมไปถึงสกิลอาวุธเองก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะตัว Active Skill นะครับที่นอกจากจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ก็ยังสามารถที่จะสร้างโล่นะครับที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้อีกด้วย cooldown เนี่ยก็แค่2 turn เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นจำนวนที่กำลังดีเลยทีเดียว ในส่วนของการสร้างความเสียหายก็ทำได้ดีครับ ตัว Active Skill นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ ตัว Chain Combo ก็สามารถที่จะทำ damage กับบอสขนาดใหญ่ได้ แถมในส่วนของสกิลอาวุธนะครับก็ช่วย boost damage ให้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็น support ที่ถึงแม้ว่าจะใส่เข้ามาในทีมนะครับ แต่ว่า damage ทีมนั้นก็ไม่ได้ลดลงไปเลย เพราะว่า Novio เนี่ยสามารถที่จะช่วยทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแหละครับ ทีนี้นะครับเรามาดูจุดด้อยของ Novio กันบ้างครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะบอกว่า Novio นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าจำนวนของการสร้างความเสียหายที่ Novio ทำได้นั้นจะไม่คงที่นะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่รุนแรงเทียบเท่ากับตัว damage หรือว่า support เหมือนกันอย่างวิกตอเรีย เพราะว่าทั้งพลังโจมตีพื้นฐานรวมไปถึงตัวเลข damage Chain Combo เนี่ยล้วนแล้วแต่น้อยกว่าวิกตอเรียทั้งสิ้นครับ นอกจากนี้นะครับการที่ Novio เนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายได้ดี ทีมก็ต้องมีพลังชีวิตที่เต็มอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะหากเมื่อใดก็ตามนะครับที่พลังชีวิตไม่เต็ม การโจมตีปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตแทน ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีแบบปกติได้ รวมไปถึงการกดใช้งาน Active Skill ด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็จะไม่ทำ damage อีกด้วย เพราะว่าไม่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตส่วนเกิน ทำให้ยิ่งเรานะครับมีพลังชีวิตลดเหลือน้อยมากเท่าไหร่ ตัว Active Skill เนี่ยก็ยิ่งจะทำ damage ได้น้อยลง หรืออาจจะไม่ทำ damage เลยนั่นเองครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่า Novio นั้นก็ยังคงเป็น support ที่น่าสนใจครับ เพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าการสร้างความเสียหายนั้นอาจจะไม่ใช่หน้าที่หลักของ support ดังนั้นนะครับการที่ Novio จะมีปัญหาในส่วนของตรงนี้ จึงอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร สุดท้ายนะครับในเรื่องของการ break through หรือว่าการปลดล็อกดาวน์นั้น หากใครเน้นที่จะเอามาเป็น support หลักประจำทีม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปลดล็อกดาวน์เลยก็ได้ครับ แต่หากทำการปลดล็อกดาวน์ไปได้อย่างน้อยสัก 3 ดวงเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังดีเลยทีเดียว สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ในแทบทุกสถานการณ์ ส่วน 6 ดาวนั้นอาจจะดูเกินความจำเป็นไปสักหน่อย แต่ก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าการที่เพิ่มโล่มาเป็นจำนวน 30%นั้น มันทำให้การดูดซับความเสียหายเนี่ยเป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับว่ามันอาจจะช่วยทำให้เลือดของทีมนั้นเต็มอยู่ตลอดเวลา และในส่วนของตรงนี้แหละครับที่มันจะช่วยส่งผลให้การสร้างความเสียหายของ Novio นั้นไม่แย่ลง จากผลของตัวสกิลอาวุธและ Active Skill นั่นเองครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ